นะครับมาดูว่าจะปล่อยของหรือเปล่านะครับเอาแล้วครับนี่ครับ แม่โอ้โห กดคอกันเป็นโดนเข่าครับ โอ้สวายขี้มาตีครับ แข้งขวามาอีกทีหนึ่งยกนี้เข้มข้นมากครับ
โอ้โหจังหวะคีบคอลงมาเสียบเข่าซ้ายเข่าขวาครับ
โอ้
เอาเตะขาครับเอสลมเกล้าแต่ว่าสวัยก็เตะคืนครับโอ้เตะขาเตะขามาเตะขาคืนแล้วในครับคีบได้โอ้โหตีซ้าย แล้วตีเข่าขวาครับโอ้โหคีบแน่นเลยครับ
โอ้อย่างกับนักมวยอาชีพครับขี้มาเสียบครับ วงในนี่เราเห็นชัดเลยครับว่า วงในสวัยนี่ดูครับแข็งแรงกว่าชัดเจนครับกระซวกครับโอ้โห ล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับเอสลมเก้า โอ้ไหวไม่ไหวครับ ดูฮะ
แรงต้นน้ำครับแรงต้นน้ำ
ฟันยาง
แต่ว่าพอปะทะแล้วนะครับดูครับลูกคีบแล้วแก้ไม่ตกครับโอ้โห ลงไปแล้วครับ แม่จะตีถึงน็อกเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าแรงต้นน้ำผ่านไป1 นาทีครับ เริ่มจะหายใจยาวขึ้นแล้วครับเอสเอ้ายังมีหมัดขวาอยู่แต่ว่าไม่เอาโอ้โหดู โดนเข่าแล้วทิ้งตัวเลยครับ
ครับโอ้โหนี่คือพยายามโถมสุดฤทธิ์เลยนะครับ โอ้ไหวไม่ไหวครับทางด้านของเอสคือไม่ใช่นักมวยอาชีพนะครับแล้วก็การชกครั้งนี้นี่ก็เพื่อการกุศลนะครับโอ้โหไม่ไหวแล้วครับโอ้โหตีถึงน็อกเลยครับ
เด็ดครับ
ฮัลโหลโอ้โห สู้ทั้งใจนะ แล้วก็บวกกับใจเกินร้อยนะครับ ผมนะ เป็นการชกที่บอกว่าต้องบอกได้เลยว่าดุเดือดมากพี่ป๋อง
ครับ
คือดูการชกครั้งนี้นะ ทางบ้านหรือว่า